เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานนะครับ กล้อง Canon EOS R หลังจากที่ผมใช้งานน้องเขาอยู่ประมาณเกือบเกือบสองปีเลยนะครับ ตอนนี้ช่องเราก็เปลี่ยนกล้องใช้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมขยับขึ้นมาใช้เป็น EOS อาร์ ห้า นะครับ ก็คือกล้องที่กำลังถ่ายอยู่นี่แหละนะครับ ขายน้องตัวเก่าไปเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเออผมอยู่กับน้องเข้ามาเนี่ย ผมใช้งานยังไงบ้าง แล้วผมพบข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ต้องบอกว่ากล้องเนี่ยมันมีคนที่ถนัดในการใช้แต่ละอันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ บางคนถนัดภาพนิ่ง บางคนถนัดวิดีโอนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ จริงๆอ่ะเราไม่ได้เป็นคนเลือกกล้องนะ กล้องอ่ะเป็นคนเลือกเรา ก็เดี๋ยวจะเริ่มเล่าตั้งแต่การใช้งานภาพนิ่งนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้อดีข้อเสียนะครับในสายงานของผมแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มของการคุ้มค่าก่อนนะครับว่า EOS R เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ถ้าจะซื้อมาเนี่ยนะครับ คนจะเป็นสายงานประเภทไหนนะครับที่จะซื้อกล้อง EOS R มาใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ กล้องส่วนมากที่ขายดีนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามาในยุคของ mirrorless จริงๆนะ คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ กล้องส่วนมากที่ออกมาไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามเนี่ย ส่วนมากจะเป็น mirrorless ที่ออกมากันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ยุคเนี่ยมันยังเป็นยุค ดี เอส แอล อาร์ อยู่ครับ กล้องกระจกนั่นเองนะ ที่เป็นแบบ grip ใหญ่ๆนะครับ ชัตเตอร์แบบมีม่านกระจกเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะกล้องมันยังอยู่ในยุคนั้นนะครับ แต่พอ สามสี่ ปีให้หลังเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า mirrorless มาแรงนะครับ หนึ่ง คือในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยที่ตัดทอนลงไปเพราะว่าไม่มีกระจกแล้วนะครับ สอง คือคุณภาพทั้งในส่วนของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยนะครับก็พัฒนามากขึ้นแบบก้าวกระโดดจริงๆ สาม คือในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนานานะครับที่จะช่วยให้ช่างภาพเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า mirrorless มาแรงนะครับ แล้วก็ สี่ ก็คือในเรื่องของเมาส์นะครับ เรื่องของประสิทธิภาพที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ เทียบกับเลนส์ใหม่ที่ที่ประกบกันเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็ช่วยมากขึ้นจริงๆนะครับ แล้ว EOS R ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ต้องบอกว่าในซีรีส์ของ Canon เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เขามาแรงจริงในยุคของ mirrorless นะครับ สังเกตว่า Canon เนี่ยแทบจะไม่เปิดตัวอะไรที่เกี่ยวกับ ดี เอส แอล อาร์ เลยนะครับ เลนส์นะครับ หรือแม้แต่ตัวกล้องเนี่ยนะครับ แทบจะไม่เปิดตัวเลย ส่วนมากจะเปิดตัวเลนส์ตัวใหม่ อย่างเช่นซีรีส์ อาร์ เอฟ นะครับ หรือว่ากล้องตัวใหม่นะครับ อย่าง EOS อาร์ สาม นะครับ ที่เป็นกล้อง High End เทียบได้กับ วัน ดี เอ็กซ์ Mark สาม เนี่ย ในฉบับของ Mirrorless เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเล่นงานตลาดแล้วนะครับ แล้วผมคิดว่า Canon น่าจะไม่หยุดพัฒนาแน่นอนนะครับ เลนส์ อาร์ เอฟ ออกมาตอนแรกที่ปังๆมาเนี่ย ก็มีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นนะครับ หลังๆมาเนี่ยออกแต่ตัวที่เป็นราคาแบบจับต้องได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ยุคหลังๆมานี้นะ ทีนี้เนี่ยพอมันออกมาหลายตัวเนี่ย EOS R เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ยุคที่ยังใหม่ๆเลยนะ ห้าหมื่น หกหมื่น นะตอนที่ผมซื้อนะครับ พร้อมกับเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า นะ ต้องบอกว่า EOS R เนี่ยเป็นกล้องที่ไฮบริดนะครับ ไฮบริดหมายถึงว่าภาพนิ่งก็ได้วิดีโอก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมจะรู้สึกว่าวิดีโอมันจะจ๋ากว่าภาพนิ่งนะครับ วิดีโอสักประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาพนิ่งประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับส่วนตัวผมแล้วผมเป็นช่างภาพไฮบริดนะครับ ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับ ถ่ายภาพนิ่งก็ได้ ผมได้ใช้งานทั้งสองฟังก์ชันนะครับ แล้วการใช้งานของผมเนี่ยใช้งานอย่างหนักหน่วงนะครับ ถ่ายงานเนี่ยผมถ่ายแบบจริงจังซีเรียสเลยนะครับ ภาพนิ่งวิดีโอนะครับใช้สุดหมดนะฮะ เอามาในส่วนของภาพนิ่งก่อนนะครับ ที่ผมบอกว่าภาพนิ่งเนี่ยมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับวิดีโอแล้วเนี่ย ภาพนิ่งอ่ะก็คือในส่วนของการถ่ายภาพ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปถ่าย portrait นะครับ เอาไปถ่ายงานแบบว่านอกรอบอะไรเงี้ยนะครับ โอเค มันเป็นกล้องที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ นั้นในเรื่องของความละเอียดนะครับ ในเรื่องของเซนเซอร์ ในเรื่องของโฟกัสที่มันไวนะครับ แล้วก็โทน skin tone อะไรเงี้ยนะครับ มันทำงานออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมยุทธเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับว่าถ้าเป็นงาน sport adventure หน่อยอย่างเช่น ถ่ายพรีเวดดิ้งถ่าย wedding ถ่ายกีฬาสปอร์ต ถ่ายอะไรก็ตามที่จะต้องใช้ความเร็วในการลั่นชัตเตอร์สูงเนี่ยนะครับ ตัว EOS R ยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ มันพอที่จะใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยโอเคตอบโจทย์งานเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยให้ภาพนิ่งมันเนี่ยด้อยกว่าวิดีโอนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับงานวิดีโอแล้วเนี่ยวิดีโอมันทำได้ดีมากกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงทีหลังในส่วนของวิดีโอเนาะ ภาพนิ่งครับ ใครจะซื้อกล้องตัวนี้ไปรับงานถ่ายภาพนะครับ ถ้าสายถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับ ผมรู้สึกว่า EOS R มันจะเกินตัวไปสักหน่อย ผมแนะนำให้ไปเล่น อาร์ พี นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณซื้อ EOS R เพราะว่าแบตเตอรี่มันได้ใหญ่กว่า อาร์ พี โอเค อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ถือว่ายอมรับได้ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ อาร์ พี มาก่อน อาร์ พี เนี่ยคือกล้องอะสเปคดีทุกอย่าง วิดีโอดีทุกอย่างนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวคือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันน้อยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายแบบใช้แบตเยอะนะครับ โอเค คุณมา EOS R ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ เพราะในตระกูล R เนี่ยมันจะมีทั้งหมดตอนนี้ ห้า รุ่นก็คือ อาร์ พี R อาร์ หก อาร์ ห้า แล้วก็ อาร์ สาม จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะขยับมา mirrorless เนี่ย แล้วคุณกำลังเลงว่า เฮ้ย ตอนนี้ราคาเซลล์ระหว่าง อาร์ พี กับ R เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะใกล้กัน เก็บเงินอีกสักหน่อยขึ้นมา R ดีไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ที่ค่อนข้างที่จะนานเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอนะครับที่เป็น bitrate all I แล้วก็ทั้งมี โฟร์ เค นะครับ แต่ โฟร์ เค เป็นแบบ crop นะ ผมแนะนำว่าขยับขึ้นมา R ก็จะดีกว่า มันจะอยู่ได้นานกว่านะครับ อาร์ พี เนี่ยผมรู้สึกว่าใช้ไปสักปี สอง ปีถ้าเกิดว่าสเกลงานคุณมัน up ขึ้นมานะครับที่จะต้องใช้แบตเยอะแล้วคุณวันใดวันหนึ่งที่ขี้เกียจที่จะพกแบตสามก้อนสี่ก้อนอย่างเงี้ยนะครับคุณอาจจะต้องขยับมา R นะครับไม่ไม่นานนี้หรอกนะฮะ สองสาม ปีคุณก็ต้องขยับขึ้นมา R เพราะว่า R เนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะเยอะกว่า R เนี่ยอ่ะ แอล พี อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ อาร์ พี นะเป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับอันนี้เป็นแบตของ EOS อาร์ พี นะครับถ้าเป็นแบตของ EOS R เนี่ยมันจะเป็นแบตแบบนี้ อันนี้เป็นแบตเทียบนะครับ แต่ว่าก็จะทรงประมาณนี้ อันนี้เป็น แอล พี อี หก เอ็น นะครับ เป็นแบตของกล้อง EOS R นะครับผม ซึ่งไซส์ดูก็ต่างกันแล้วนะครับ อันนี้ถ่ายได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย รูปก็แบตหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้คืออยู่ได้เกือบเกือบพันรูปนะครับ ถ้าซื้อแบบแบตดีๆหน่อยนะ ก็เนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันก็สามารถเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบถ่ายงานพวกหนักๆหน่อย Wedding Sport เนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้การลั่นชัตเตอร์ที่รัว แล้วก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ที่เยอะเนี่ยนะครับ ตัว EOS R ก็จะตอบโจทย์กว่านะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแบตเนี่ยนะครับ เอาเวลาตรงนั้นอะไปถ่ายรูปแบบได้ยาวๆ เก็บ moment ที่แบบว่ามันอาจจะพลาดไปนะครับ ตรงนั้นก็จะดีกว่า ทีนี้เราบอกแล้วนะในส่วนของภาพนิ่งนะครับ ถ้าสาย portrait ถ่ายนอกรอบนะครับที่ไม่ต้องรีบเนี่ยนะฮะ ผมว่า R มันเกินตัว แต่ถ้าเกิดว่าถ่าย wedding แล้วคุณต้องการแบตเยอะๆ ถ่าย wedding ถ่ายสปอร์ต ถ่าย adventure งานอะไรต่างๆ นานาที่ต้องใช้แบตเยอะเนี่ย EOS R ตอบโจทย์ซื้อได้เลย ทีนี้มาส่วนของงานวิดีโอ งานวิดีโอตัวนี้จะเด่นหน่อยนะครับ ก็คือ bitrate ของวิดีโอเนี่ยมีตั้งแต่ ไอ พี บี นะครับจนถึง All I นะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆ แบบภาษาบ้านๆอย่างนี้ All I เนี่ยไฟล์จะใหญ่กว่า แต่ว่าได้ไฟล์ที่คมชัดกว่า ไอ พี บี เนี่ยไฟล์จะเล็กกว่ามากๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพไฟล์แทบไม่ต่างกับ All I ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปถ่ายลง YouTube นะครับ ถ่ายอะไรก็ตามที่ไม่ได้เอาไปขึ้นแบบโปรเจคเตอร์หรือว่างานที่มันซีเรียสจริงๆเนี่ยนะครับ ไอ พี บี ก็เพียงพอนะครับ ไอ พี บี เนี่ยจริงๆใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับ ถ่ายโฆษณาถ่ายลง YouTube ถ่ายลง Facebook อะไรเงี้ย ไอ พี บี ก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะต้องเอาไฟล์เนี้ยเอาไปทำหนังอ่าไปทำหนังประกวดหนังอะไรเงี้ยนะครับซีเรียสเรื่องขนาดไฟล์ซีเรียสเรื่องแบบว่าจะต้องคมชัดเนี่ยนะครับก็มี bitrate แบบ All I มาให้ ซึ่งก่อนหน้านี้ลองไปดูได้นะครับ คลิปแบบเก่าๆผมเลยนะครับก็จะใช้เป็นไฟล์ All I ทั้งนั้นเลยนะครับก็จะกินพื้นที่ขึ้นมาขึ้นมาไม่นิดนึงอ่ะก็ก็ได้อยู่แบบขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ามันได้แลกมากับความคมชัดของวิดีโอนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ทีนี้มันก็จะมี โฟร์ เค มาให้แต่ว่า โฟร์ เค ของมันก็จะได้แค่ ยี่สิบห้า เฟรม สามสิบ เฟรมนะครับเป็นแบบ All I แล้วก็ ไอ พี บี นะครับแล้วก็ crop เข้ามานะครับ อันนี้คือข้อเสียสำคัญที่คุณจะต้องพิจารณานะว่าในยุคนี้มันควรที่จะเริ่มเข้าสู่ยุค โฟร์ เค แล้วนะครับ หลายๆ ช่องเนี่ยที่คุณเห็นใน YouTube นะ ถึงแม้ว่าใน YouTube เนี่ยช่องนั้นมันจะลงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่จริงๆ เวลาเขาถ่ายมาเขาถ่ายเป็น โฟร์ เค นะครับ อย่างคลิปเนี้ยคุณดูว่าเอ้ยมันเป็น Full เอช ดี มันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี แต่จริงๆ ผมถ่าย โฟร์ เค อยู่นะครับ คุณจะสังเกตได้เลยว่า เอ้ย ภาพมันชัดมากอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็เริ่มก้าวสู่ โฟร์ เค แบบเกือบจะเต็มตัวแล้วแหละนะครับ device ทุกอย่างโทรศัพท์มือถือ iPad Tablet เนี่ยกล้องหลังเนี่ยอย่างต่ำต้องให้ โฟร์ เค มาแล้วถูกไหมครับ อย่างแบบหน้าจอที่เราซื้อเนี่ยจอมอนิเตอร์เนี่ยนะครับทุกวันนี้ก็ยัด โฟร์ เค มาให้แล้วนะครับ iPad อย่างเงี้ยก็สามารถดูแบบ โฟร์ เค ได้แล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า โฟร์ เค มันก็เริ่มเข้าสู่คนดูแล้วนะครับแต่ว่าถามว่ามันต้องซีเรียสขนาดนั้นไหมผมว่าก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมว่ายังไง Full เอช ดี ก็ยังก็ยังอยู่ได้อีกหลายปีอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาไปทำ YouTube เฉยๆนะครับถ่าย Vlog หรือว่าทำสตูดิโออะไรเงี้ยถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย Full เอช ดี ก็เหลือๆนะครับสำหรับ bitrate All I สำหรับ bitrate ไอ พี บี นะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของการโฟกัสของงานวิดีโอต้องบอกว่ามันดีมากนะครับมันมี eye tracking มาให้นะครับแต่ว่าไม่มี animal tracking มาให้นะครับสำหรับตัว EOS R นะเออแล้วก็มีคนแบบถามว่าเอ้ยทำไมผมถึงเรียก EOS R นะมันต้องเรียก EOS R หรือเปล่านะครับผมพูดแบบให้มันเป็นคำพูดผมอะง่ายๆอะเวลาเราไปพูดแล้วแบบเฮ้ยเอา EOS R มาให้หน่อยเฮ้ยเอา R มาให้หน่อยมันแบบมันดูมันดูไม่ได้นึกออกปะมันดูแบบช้าแล้วมันก็ดูแบบห้วนๆเฮ้ยเอา EOS R มาให้หน่อยเออมันดูแบบมันดูดีกว่านึกออกปะผมเอาไปใช้เรียกในกองถ่ายอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง EOS R ของผมเนี่ยนะครับผมใช้งานมาทั้งในส่วนของการไลฟ์ tracking แบบ adventure ก็คือแบบเดินถือถ่ายเลย แล้วก็มีทั้งแบบว่าตั้งกล้องถ่ายนะครับเซนเซอร์การโฟกัสของมันดีเยี่ยมนะครับเกาะหนึบๆเลยนะครับถ้ามันโฟกัสตาไม่ได้มันก็จะไปโฟกัสหัว ถ้ามันโฟกัสหัวไม่ได้มันก็จะไปโฟกัสตัวแทนนะครับซึ่งมันโฟกัสไวสมควรเลยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่เลนส์เราด้วยนะครับว่าเราใช้เลนส์อะไรนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดคุณใช้ตระกูล อาร์ เอฟ นะครับยังไงก็โฟกัสเร็วนะครับพูดอย่างนี้เลยนะฮะหรือใครที่มีเลนส์ อี เอฟ เก่าๆนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณย้ายมาจาก ดี เอส แอล อาร์ เนาะมีเลนส์ อี เอฟ แบบเต็มคลังเลย EOS R ก็มีอะแดปเตอร์นะครับที่สามารถต่อแล้วก็ใช้งานพวกเลนส์ อี เอฟ ได้หมดเลยนะครับอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับผมก็ใช้อะแดปเตอร์นะครับต่อเข้ากับ อาร์ ห้า แล้วก็ใช้เลนส์ อี เอฟ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพการสั่นใช้ได้เต็มประสิทธิภาพการโฟกัสใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับมันสามารถใช้งานเลนส์ได้เต็ม performance นะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าเอ้ยถ้าย้ายมา mirrorless จะต้องขายเลนส์หรือเปล่านะครับไม่ต้องขายนะครับเอามาใช้ได้เลยแค่ซื้ออะแดปเตอร์เข้ามาไม่กี่บาทนะครับผมคือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสั่นหรือว่าจะเป็นส่วนของการโฟกัสความคมมันเอามาให้หมดเลยครับโอเคทั้งในส่วนภาพนิ่งวิดีโอประมาณนี้นะครับทีนี้มาเรื่องของข้อดีบ้างอ่ะข้อดีอย่างแรกคือมันคุ้มค่ากับราคาณปัจจุบันถ้าไม่ได้แบบซื้อประกันศูนย์นะผมแนะนำว่าซื้อประกันล้านจะเหมาะมากๆคุ้มค่าสุดๆนะครับสองคือมันเป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไฮบริดนะครับสามารถใช้ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งวิดีโอนะครับสามคือ resolution ที่มันให้มาเนี่ยขนาดสามสิบล้านพิกเซลเนี่ยนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่าสามสิบหรือว่ายี่สิบหกนะแต่คิดว่าน่าจะสามสิบนะเอาไว้ว่ามันความละเอียดพิกเซลเนี่ยมันมันให้มาดีมากนะครับมันถือว่าใช้ได้นานๆเลยเพราะว่ายังไงเอาไปลง Facebook มันก็ลดความละเอียดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าถ่ายภาพแล้วส่งเข้าแฟลชไดรฟ์ให้ลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับภาพก็คมชัดแจ๋วเลยนะครับสี่คือมันมีการสั่นมาให้นะครับซึ่งเป็นการสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับไม่ได้เป็นการสั่นในตัว body นะนะครับซึ่งการสั่นที่เป็นซอฟต์แวร์เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับอาจจะไม่สู้พวกที่มีการสั่นใน body แต่ว่าถ้าคุณ adapt ใช้กับงานของคุณเนี่ยนะครับมันจะถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับห้าคือรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะเต็มไม้เต็มมือสำหรับคุณผู้ชายนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับที่สามารถใช้ได้กับ ดี เอส แอล อาร์ ตัวอื่นๆนะครับจริงๆมันเป็นตัวใหม่นะมันเป็น แอล พี อี หก เอ็น แต่ว่ามันสามารถใช้กับพวก แอล พี อี หก ที่เป็นแบตเตอรี่พวก หก ดี หก ดี สอง เนี่ยใช้งานได้หมดนะครับ แปดสิบ ดี เก้าสิบ ดี อย่างเงี้ยคือแบตตัวเดียวมันสามารถเอามาใช้งานได้นะครับบางคนแบบอาจจะย้ายมา แปดสิบ ดี ย้ายมาจาก เก้าสิบ ดี ย้ายมาจาก หก ดี อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเอาแบตตัวเก่านะครับมาใส่ในตัว EOS R ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มันมีหน้าจอนะครับที่อยู่บนตัวกล้องด้วยนะครับเป็นหน้าจอเล็กๆที่แสดงสถานะนะครับถ้าเป็น อาร์ พี เนี่ยมันไม่มีนะครับแต่ตัว R เนี่ยมันมีแล้วก็มันสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับแบบถ้าเกิดคุณอยู่หลังกล้องอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ต้องมอนิเตอร์ผ่านกล้องนะครับคุณก็สามารถมอนิเตอร์ผ่านไอตัวเล็กๆข้างบนได้เอ้ยแบบดูไปว่ามันถ่ายไปกี่นาทีแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้สามารถถ่าย Canon Log นะครับได้ สิบ บิตแบบ external นะครับแล้วก็แปด บิตแบบ internal นะครับพูดภาษาบ้านๆคือมันจะถ่ายได้ สิบ บิตก็ต่อเมื่อคุณต่อจอมอนิเตอร์แยกนะครับคุณอาจจะเคยเห็นพวกกองถ่ายที่เขาใช้มอนิเตอร์แยกนะครับโอเคถ้าเกิดว่าคุณต่อสายแบบนั้นอ่ะสามารถใช้ สิบ บิตได้นะครับ สิบ บิตก็เกรดสีได้ประมาณพันล้านสีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อจอแยกสมมติว่าเราอัดแบบตัวในตัวกล้องเลยเนี่ยมันจะได้แค่แปดบิต แปด บิตก็ประมาณสิบล้านสีนะครับผมซึ่งมันจะมีความต่างกันเยอะนะสิบล้านกับพันล้านนะครับแต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมว่าแปดบิตก็ถือว่าถ่ายได้แล้วนะครับ อาร์ พี ไม่มีนะ อาร์ พี ไม่มี Log นะครับแต่ว่าตัว EOS R เนี่ยเริ่มเป็นตัวเริ่มนะครับที่มี Log เข้ามาจริงๆถ่ายเอาเอาง่ายว่ามันเป็นกล้องที่ถ่าย สิบ บิตได้อะแต่ว่า สิบ บิตแบบมีเงื่อนไขว่างั้นเถอะซึ่งผมเคยลองใช้งาน สิบ บิตจากกล้อง EOS R แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเกรดสีได้ดีมากๆแล้วก็สามารถดึงแสงดึงอะไรกลับมาได้เยอะมากๆนะครับเกือบจะเทียบเท่ากับ EOS อาร์ ห้า เลยนะครับแต่ อาร์ ห้า เนี่ยคือมันสามารถอัดได้ในตัวกล้องเลยมันมันไม่ต้องต่อจอแยกนะครับแต่ตัว EOS R เนี่ยมันยังต้องต่อจอแยกอยู่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องเอาไปพิจารณาว่าคุณได้ใช้ไหมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า แปด บิตก็เพียงพอถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปถ่ายแบบ YouTube เกรดสีอะไรให้หน้าสวยหรือว่าแบบถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยนะครับ แปด บิตก็เพียงพอนะฮะโอเคข้อดีประมาณนี้นะครับที่ผมได้ใช้งานทีนี้มันในส่วนของข้อเสียนะครับข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือว่า Log นะครับจริงๆมันควรให้มาเป็น สิบ บิตแล้วนะครับที่มันไม่ต้องเป็น external นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าข้อดีใช่ไหมแต่ว่ากับราคาที่มันเปิดตัวผมรู้สึกว่ามันควรจะให้เป็น สิบ บิตมานะครับสองคือการสั่นเนี่ยมันมีแค่ซอฟต์แวร์นะครับมันไม่มีการสั่นในเซนเซอร์ในตัวกล้องนะครับซึ่งตอนที่ราคาออกมาเนี่ยมันควรจะมีมาได้แล้วนะครับมันไม่ควรที่จะมาใส่ใน อาร์ หก หรือว่า อาร์ ห้า นะครับมันควรจะใส่มาตั้งแต่ใน EOS R แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะครับสามคือในเรื่องของ โฟร์ เค ที่มัน crop นะครับจริงๆมันควรที่จะเป็น โฟร์ เค แบบ ยี่สิบห้า เฟรม สามสิบ เฟรมก็ได้ไม่ผมผมไม่ได้ติดแต่ว่ามันควรที่จะแบบไม่ crop แล้วนึกออกปะอันนี้มันยัง crop อยู่เหมือนพวกตัว เอ พี เอส ซี อ่ะซึ่งราคาแบบกล้อง ห้าหมื่น อ่ะมันไม่ควรที่จะ โฟร์ เค crop แล้วอ่ะนะครับและไม่มี slow motion มาให้นะครับในในส่วนของกล้อง EOS R นะครับก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังเนาะเพราะว่าจริงๆในงานวิดีโอเนี่ยมันควรที่จะมี slow motion ขอเป็นแบบ slow motion Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็ได้มันก็ไม่มีมาให้นะมันมีมาให้ใน อาร์ หก นะครับ แต่ EOS R ไม่มีนะ แล้วก็ในเรื่องของการ์ดเนี่ยการ์ดก็เป็นสล็อตเดียวแบบ เอส ดี card นะครับ จริงๆ ราคานี้นะครับ ตัวอื่นมันอาจจะให้ เอส ดี card มา สอง สล็อตแล้วนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ มันให้มาใน อาร์ หก นะครับ แต่ใน EOS R ไม่ได้ให้มานะ ข้อเสียที่ผมแบบเห็นนะก็จะประมาณนี้นะอ้อแล้วก็ข้อดีเพิ่มเติมนะก็คือกล้องตัว EOS R เนี่ยนะครับสามารถไลฟ์แบบ Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับสำหรับคนที่เอาไปไลฟ์เนาะก็ไลฟ์แบบลื่นๆนะครับผมแล้วก็สามารถชาร์จแบตผ่าน ยู เอส บี Type C ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องปิดกล้องนะ สามารถชาร์จผ่าน power bank ก็ได้นะครับ หรือว่าจะชาร์จผ่านตัวอะแดปเตอร์ก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นอะแดปเตอร์ที่มันไฟสูงๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็สายเนี่ยต้องเป็น Type C นะ สายธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Type C ที่มันรองรับ fast charge ด้วยนะครับ ถึงจะชาร์จได้ และแบตเตอรี่ที่ใช้ต้องเป็นแบตเตอรี่แท้เท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่เทียบไม่ว่าจะเกรดดีขนาดไหน ไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันการชาร์จได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะ แบบเวลาเราไปซื้อแบตจากคนขายอะไรเงี้ย เราถามว่าแบตแท้ไหมครับ ถ้าเขาบอกว่าแบตแท้อ่ะเราลองเอามาเสียบใส่กล้องเราแล้วลองเสียบชาร์จดู ถ้าชาร์จไม่เข้ายังไงก็ไม่แท้นะครับ ถ้าแท้มันต้องชาร์จเข้านะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับประสบการณ์การใช้งานของผมนะ ผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะสำหรับ EOS R ที่ที่มันทำงานได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมว่ากับราคาณปัจจุบันนะ ผมว่ามันคุ้มค่าแล้วนะครับ กับสเปคที่มันให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ พวกตัวเลขสเปคอะไรเงี้ยนะครับ คุณสามารถไปดูใน Google ได้นะครับผม ซึ่งอธิบายชาตินี้ก็ไม่หมดนะครับ ผมก็เลยแบบอธิบายเป็นประสบการณ์การใช้งานดีกว่านะฮะ ก็ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ ก็ลองดูรีวิวหลาย ๆ เจ้าประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นเพียงเคสเคสหนึ่งนะครับที่ผมได้เป็นคนใช้ EOS R นะครับ แล้วก็เออมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ก็ฝากไว้ในเพียงนี้แล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ หรือว่าจะ inbox เข้ามาทางเพจ IMOCHY ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ หากชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ